มาจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ได้เวลาออกหาเห็ดอีกแล้ว เห็ดหูหนูพี่น้องเบิ่ง สาบลาบอยู่ เก็บดีดี เก็บเพลินเพลินพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลย ว่าฟ้าว ว่าต้องเอารถไปไอ้ เอา เอารถไปไอ้เขาเขาอู่ หมอคูลแลนต์มันหัว ต้องเอาไปซ่อมพี่น้องเอ้ยหมดเงิน หลาย โอ้ยหลายพันอยู่ โอ้ยจะมาดอกงามแท้ สดๆเก่งจืด เอาไปอบป๊าดอยู่ต้นไม้เขาเอาบ่ได้ดอกเด้อพี่น้อง สูงหลายเขาก็เอาบ่ได้เด้อ ดูหุ่นดูหุ่นก่อนนะคะสูงยาวเขา สูงยาวเขาสั้น เอาบ่ได้เด้อพูน่ะ เอาบ่ได้ดอก เอาบ่ถึง เก็บดีดีพี่น้อง สะอาดสะอาดจะถึงต้นไม้เห็นบ่ หาโมงเพิ่งได้ออกบ้าน เปล่า ผัวจมว่าถึงแต่เพิ่นอยู่บ้านผู้เดียว โอ้ยพุ่นน่ะ ก็ซ้ำแล้วเนาะ ส่วนมาอยู่ว่าแม่นบ่ส่วนเนาะ เฮาส่วนมาแล้วว่า มีแนวต้องเฮ็ดหลายอย่างว่าซั่นว่า ก็มาซั่นตั่ว โอ้ยบ่มีขา ตั้งกล้องบ่เข้าท่าพี่น้องเอ้ย อยู่สูงอีหลีเดะนี่ โอ้ย นี่บ่ถึง ถึงบ่คะบ่ถึงบ่คะ ถึงถึง ได้แค่เอาได้เลยพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ มีเวลาหลั่นล้าบ่ได้ดอกมื้อนี้ อุ้ยพุ่นดอกหนึ่ง โอ๊ยบ่ถึงเด้อพี่น้อง อุ๊ยตายตาย อืมพุ่นพุ่นพี่น้องเทิงต้นไม้ มีทุกตอทุกต้นเลยเด้อพี่น้อง เนาะกำลังออก กำลังออกพี่น้อง เบิ่งนี่เบิ่งนี่จ้ะ เดี๋ยวก็เห็ดนางรมเดี๋ยวก็เห็ดหูหนู เดี๋ยวก็เห็ดเผิ้งหวานเนาะพี่น้องเนาะ ให้เรารู้จักป่ามันแล้ว เราก็มาโลดพี่น้องนี่มันจะออกหม้องเก่าทุกปีแหละ ออกดีพร้อม สะออนมื้อนี้ใส่ถุงมือได้ไหมเพราะว่า มันหนาวมือดำเล็บดำ โอ้ยฟินฟินเลยจ้าฟินฟินเลยจ้า เห็ดนางรมโอ้ยเห็ดไอ้หูหนู ฝรั่งเอิ้น mouse ear นะพี่น้องเนาะ Mouse ear หรือว่าเห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย อุ้ยอ่อนต่ออยู่ ชื่นใจดีใจ ออกกำลังกายพร้อม ช่วงล็อกดาวน์พอดี เอ้ย มื้อนี้บ่ได้กินข่อยเด้อไอ้ หยังก็ ข่อยใส่กางเกงกันไอ้กันบักตำแยมามื้อนี้ เมื่อคืนข่อยคันว่าซั่นคันคายว่าซั่น ต้องเอาผ้าเข้าเครื่องซักหมดเลยอ่ะ โอ้ยถูกมือข่อย นี่เห็นบ่ สาบลาบอยู่พี่น้อง พูน แม่นหมดเลย เก็บบ่หวาดบ่ไหวดอกเมื่อวานก็เก็บแค่บ่กี่ต้นเด้ นี่นี่นี่ กำลังสิใหญ่ นี่นี่เดือนหน้าพอดีว้ายปล่อยมันไว้ก่อนอันนี้ ปล่อยให้มันใหญ่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันโตก่อนค่อยมาเอามันจะได้หูใหญ่กว่านี้เนาะ เอาไปก็ ได้หน่อยนะ นี่จงไว้ให้เงาะใหญ่ก่อน นี่จงไว้พี่น้องจงไว้ จงไว้จ้ะ ให้มันใหญ่ก่อนค่อยมาเอา มีผู้ใดมาญาดดอก ว่าบ่มีคนมักเก็บเห็ดคือข่อยป๊าดข้างพี่ อ้อมต้นอยู่ต้นเดียวกันนั่นนี่พี่น้องเนาะ อ้อมต้นอยู่ ปิกเอาเลยนี่ปิกเอาเลยนี่ ปิกเอาเลยจ้าสะอาดสะอาดพี่น้อง บ่ต้องล้างเอาเข้าเครื่องอบเลย เอาแต่เศษไม้เศษหยังออกก็ซื่อเศษไอ้เศษมอสเขียวๆนี่เห็นบ่นี่ มอสเขียวๆ อืม ฟังนั่นข่อยสิไว้ ข่อยสิจงไว้ ฟ้าเห็ดอีหยังนี่คืองามแท้ ฟ้าเบิ่งเดี๋ยวเราใส่เบิ่งเห็ด กินบ่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าให้เบิ่งซื่อ เห็ดแปลกประหลาดซื่อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะออกขึ้น เต็มขอนอยู่ เป็นดอกไม้โอ้ยพุ่นหม้องนึงเห็นแล้ว มื้อนี้อากาศก็หนาวอีกคือเก่าลมพร้อมมื้อนี้ อุ๊ยจั่งใดสิแหกเข้าไปได้น้อภูมินั่นน้อ สาบลาบอยู่ นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่นพุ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 ่น เต็มขอนอยู่ งามงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้าเบิ่งเบิ่งสะอาดสะอาดใหม่ใหม่ สดสดอ่อนอ่อน เอาไปลาบเอาไปแกงใส่หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อสุดยอด สุดยอดอาหาร สุดยอดเมนู มันเหลือหลายเราก็เอาไปตากเอาไปอบแห้งไว้พี่น้องบ่มีแดดตากคือบ้านเราดอก มันอากาศมันชื้นมันหนาวมันครึ้ม เราก็เอาไปอบใส่ตู้ไอ้ไมโครไอ้โอเว่น เตาอบไว้นะ โอ้ยสะออน พู้นน่ะ ให้ข้อยเก็บมันมื้อยังค่ำก็ได้มากินข้าวก็ได้เด้คันข้อยได้มาเก็บเห็ดนี่ เมื่อวานจนสวยแล้ว เก็บมันหลายก็ได้มึง เอ้าโทษไอ้นี่ข่อยก็เป็นจั่งซี้ กล้องข่อยก็เป็นจ้าๆจั่งซี้พี่น้อง ข่อยไปกดตัวใดมานี่ โอ้ย พู้นพี่น้องเอ้ยสาบลาบอยู่ สาบราบสาบราบอยู่จ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาบ่ถึงดอกเด้อพี่น้องพู้นหยุมบ่ถึงดอก หยุมเอาเลยพี่น้องหยุมเอาเลย หยุมเอาหยุมเอาตาเอาตาเอาโลดจ้าเอาส่ำนี้ก็จะคลิปนี้เดี๋ยวไป เบิ่งโทรศัพท์ไปก่อนเป็นอิหยัง